สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr. Sundry นะครับ วันนี้จะมาแนะนำการ cleaning ข้อมูลนะครับ จัดการข้อมูลซึ่งมีข้อมูลหลายๆเงื่อนไขนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำกันนะครับ ผมก็ อยากทดสอบเหมือนกันว่ามันจะทำยากไหมอะไรประมาณนี้มาศึกษากันไปด้วยกันนะครับ ทีละ step ทีละ step นะครับ อันนี้จะเป็นการจัดการข้อความนะครับ ผมมีชุดข้อมูลอยู่นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นข้อมูล โค้ดหลักของตัวสินค้านะครับ ก็จะมีราคาต่อหน่วยอยู่แล้วนะครับ แต่พอสินค้าไปขายแล้วเนี่ย ตัวสินค้าเนี่ยเขาก็จะ มีโค้ดหลักแล้วก็จะมีซีรีส์แล้วก็จะมีอะไรขีดตามไปหมดเลยนะครับ ผมต้องการที่จะเอาราคาตัวนี้ไปแปะท้ายโค้ดเหล่านี้นะครับ ตัวเหล่านี้นะครับ ตัวไหนที่มันตรง แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ ที่ตรงก็คือตรงเฉพาะชุดนี้นะครับ เฉพาะแค่นี้ ส่วนที่นี่ก็จะเป็นกระบวนการในการ ผลิตของสินค้าไปผ่านกระบวนการอะไรอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีพวกนี้ต่อท้ายต่อตูดมา แต่เวลาเราจะย้อนกลับมาว่าเอ้ยสินค้าตัวนี้ราคาต้นทุนเขาเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ โดยที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับกระบวนการการผลิตอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็จะมาเตะเขาออกเพื่อจะมา Vlookup เอาข้อมูล เอาตัวราคาเนี่ยเข้ามาใส่ ผมมีข้อมูลอยู่ประมาณ 40,000 50,000 แถวอะครับ เวลาเราทำเหล่านี้แล้วเนี่ย มันจะทำทีละแถวมันก็ไม่ได้ จะเช็คทีละแถวก็ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้วิธีในการ จัดการข้อมูลนะครับ ให้ได้เร็วที่สุดคือการซื้อเวลาทำสูตรทำอะไรนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆจากทางช่องของเราเทคนิคดีๆของช่องเรานะครับ ถ้าท่านใดเมตตานะครับที่จะสนับสนุนช่องเราก็สามารถที่จะกดปุ่มรูปหัวใจใต้คลิปได้เลยนะครับ เริ่มต้นที่ 40 บาทนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างมากเลยนะครับ มาเริ่มต้นกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราต้องมา อันนี้คือเป็นข้อมูลที่เราได้มานะครับนี่ก็เป็นเลขที่เอกสาร แล้วก็เป็นโค้ดสินค้านะครับ อันนี้เป็น material code ที่เป็นมีแค่นี้เองนะครับ material code ผมจริงมีแค่นี้นะครับ แต่ว่ามันพอแปลกเป็น ตัวสินค้าแล้วเนี่ยมันจะเยอะมากแล้วเราก็ต้องการเอาราคาไป Vlookup กลับไปใช้งานนะครับ วิธีการเราก็ต้อง มาสร้างอย่างนี้นะครับ เราต้องดึงคำที่มันเป็นแค่นี้ ในตัวนี้นะครับ ออกมาอีกคอลัมน์หนึ่งจากสูตรอะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องทำนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมาดูนะครับผมจะพาทำไปทีละ step นะครับ ทีละ step เลยนะครับ เราจะได้ พาทำนี่ก็จะทำไปด้วยกันนี่แหละครับ ผิดถูกอะไรเราก็จะได้รู้ว่าเอ้ยมันต้องทำยังไงอะไรเงี้ย นะครับ มาดูชุดข้อมูลนะครับชุดข้อมูลจะมีอยู่ 1 ชุดชนิดที่ 1 คือข้อมูลเขามีหลากหลายมากนะครับ มีหลากหลายข้อมูลมากเลย อย่างชนิดที่ 1 ตัวที่เป็นตัวสีฟ้านะครับ สังเกตสีฟ้าเนาะ สีฟ้าเนี่ยเขาก็จะมีชุดข้อมูลที่เป็นโค้ดหลักถึง G0 นะครับ ถึง G0 เนี่ยนะครับถึงที่หัวเมาส์ผมอยู่ นะครับ ถึง G0 แล้วก็ที่เหลือก็เป็น ตัวเลขของสูตรการผลิตอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็เป็นซีรีส์อะไรไปเป็นลำดับของอีกเลขที่อะไรก็ว่าไปนะครับ อันนี้คือชุดที่ 1 ชุดนี้นะครับ อันที่ 2 เป็นอย่างนี้นะครับ อันที่ 2 ชุดที่ 1 เนี่ยจะมีอยู่หลายหลักเลยนะครับตึ๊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 บเลขข้างหลังเนี่ยมีทั้งหมด 5 หลักนะครับ5 digit แต่ชุดที่2เนี่ยเห็นไหมครับ ชุดที่2เนี่ยมีไม่มี00อยู่ตรงกลาง แต่ประเด็นว่าเลขข้างหลังกับ เลขข้างหลังกลับกลายเป็น6หลัก อันนี้เป็นเลข 5 หลัก เวลาเราจะ left กลับมาก็จะอันนี้ก็จะไม่ได้ละ left กลับมา อันนี้ก็จะไม่ได้ละนะครับ อันนี้คือชุดที่ 1 ชุดที่ 2 ก็จะเป็นเลข 6 หลัก อันนี้ชุด 5 หลักแต่มีหลายหลายหลาย digit นะครับ ยังมีอีกนะครับผมให้ดูอีกอันนึงก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยโค้ดเขาเห็นไหมครับ โค้ดเขาจะแค่ 05 แล้วก็มีแค่ 5 digit แค่ 05 โค้ดหลักของเขาคือราคาหลักๆของเขาคือ ตัวนี้เห็นไหมครับเขาจะไม่เหมือนคนอื่นเขา แต่ข้างหลังก็จะมีโค้ด 5 หลักบ้าง 4 หลักบ้างนะครับ หลักการตัวนี้นะครับ เราต้องดูนะครับ ดูไอ้ชุดข้อมูลที่ยาวที่สุดก่อน เราจะทำให้สั้นเข้ามาสั้นเข้ามาก่อน นะครับ ชุดข้อมูลที่เขายาวที่สุดก็คือชุดเหล่านี้นะครับ เพราะฉะนั้น เราจะทำยังไงดี หลักการเบื้องต้นลำดับแรกเลยนะครับ เท่าที่ผมดูเนี่ย ผมจะต้องทำไอชุดที่ยาวที่สุดก่อน เวลาทำชุดที่ยาวที่สุดทำยังไงผมจะให้ทำให้ดูนะครับ อย่างแรกนะครับ ผมก็ ดูลักษณะกายภาพของตัว เลขที่เนี่ยเขาจะเป็นลักษณะ อย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็จะมี digit อยู่ 1 2 3 4 5 5 รวมบวกขีดนี้ด้วยแล้วกันเป็น 6 แต่อันนี้ 6 บวกขีดเป็น 7 เพราะฉะนั้นผมอย่างแรกเลยที่ผมต้องทำนะครับ ผมก็แค่ทำคำสั่ง right ก่อน RIGHT นะครับ right โดยการดึงข้อมูลเนี่ย6 digit นี้ออกมาก่อน ชุดนี้นะครับ กี่ digit ผมบอกว่าเอา6 digit แล้วกัน6 digit ปึ๊บผมได้6 digit แล้วนะครับ พอผมได้6 digit แล้วในบางตัวเนี่ยอย่างชุดยกตัวอย่างว่า Ctrl C นะครับอยู่อย่างตัวนี้นะครับ Ctrl V เห็นไหมครับ เปรียบเทียบ 2 อันนี้ต่างกันนะต่างกัน เห็นไหมครับ ตัวนี้จะไม่เอาตัวขีดมาด้วยเพราะว่า digit เขาเกิน เพราะฉะนั้นตัวนี้เราจะตัดทิ้งเลยไม่สนละไม่เราจะไม่ยุ่งกับมันละ เพราะว่าเรามีเงื่อนไขแยกแล้ว เพราะฉะนั้นหลังจากนั้นแล้วเนี่ย step ที่2นะครับ step ที่ 2 ผมขอแทรกอีกนะครับ อันนี้อาจจะหลายบรรทัดนะครับ หลายหลายคอลัมน์เพราะผมจะทำให้ พากันทำผมจะพาทำไปโดยทีละ step ทีละ step เผื่อเราวันหนึ่งเราไปเจอเราเป็นผู้ clean ข้อมูล เป็น Data คนทำ Data Model อ่ะคือข้อมูลมันไม่สมบูรณ์เราก็ต้องมาตั้งโมเดลขึ้นมาถึงมันเยอะเกินไปเราก็ต้องตัดมันออกอะไรประมาณนี้เนาะอ่ะมาดู step ที่2 step ที่2เนี่ยผมจะ right ทีเนี้ยนะครับ เท่ากับ RIGHT ไม่ใช่ right left นะครับ LEFT นะครับ left ข้อมูลชุดนี้นะครับ ผมจะ left ข้อมูลชุดนี้ เอามาแค่1ตัวอักษรนะครับ อย่างนี้ ผมได้1ตัวอักษร1ตัวอักษรคือเครื่องหมายขีดใช่ไหมครับ เป็นเครื่องหมายขีด เป็นเครื่องหมายขีดสังเกตนะพอเป็นเครื่องหมายขีดเนี่ย ทีนี้มาดูตัวนี้ครับ Ctrl C Ctrl V เป็นกลาง เนี่ย เดี๋ยวนะ Ctrl C Ctrl V เห็นไหมครับ ถ้าเป็นตัวนี้เป็น0ตัวนี้เป็น1อย่างเงี้ยเราสร้างตรรกะได้ละ ผมก็จะสร้างตรรกะว่าใช้คำสั่ง if มาครอบเลย if ถ้า left ถ้า right และ left 1แล้วเนี่ยเท่ากับขีด ผมก็จะทำการ ตัดข้อความชุดเหล่านี้ออกไปก่อน ตัดปัญหาชุดนี้ออกไปก่อน ยกตัวอย่างนะทีนี้ ผมก็ if อย่างนี้นะครับ if เท่ากับนะครับ เท่ากับ if นะครับ ถ้าตัวนี้ เท่ากับ ขีดกลาง ผมบอกว่าให้ right ตัวนี้ ผมบอกว่าให้ right RIGHT นะครับ ให้ right ข้อมูลชุดนี้ นะครับ กี่ตัวอักษรดี ผมก็บอกว่าหนึ่ง ไม่ใช่ right สิ left โทษทีครับ left นะครับ left ข้อมูลชุดนี้นะครับ left ข้อมูลชุดนี้ กี่ลำดับกี่ไปกี่ตัวอักษร e เราจะต้องใช้คำสั่ง เราจะต้องนับพวกนี้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้น step ต่อไป step ต่อไป ผมจะนับนะครับ ผมจะใช้คำสั่ง len ในการนับ ผมจะทำให้ทีละทีให้ดูทีละคอลัมน์ทีละคอลัมน์ก่อนนะครับ หลังจากนั้นผมจะไปรวมกันให้ดู นะครับ ผมจะไปรวมกันให้ดู อันนี้แค่ตัวแรกเรายังยาวขนาดนี้แล้วโอเค เท่ากับ ผมก็เท่ากับนะครับ เท่ากับ len ผมต้องนับชุดนี้นะครับ แล้วก็ len เนี่ยลบด้วยอะไรครับ ลบด้วย1 2 3 4 5 6 ลบด้วย6ครับ ลบด้วย6ลบ6ก็จะเหลือ17นะครับ ก็จะเหลือ17ได้17นะ ลบ6ได้17เพราะนั้น17เนี่ยจะเป็นตัวที่บอกว่า left ไปเท่าไหร่ จากนั้นเนี่ยผมได้ข้อมูลครบหมดแล้ว ผมก็เท่ากับ left left นะครับ left ข้อมูลชุดนี้ if ก่อนนะครับ if เราต้อง if นะครับ ถ้าตัวนี้นะครับ เท่ากับ ขีดกลางนะครับ เราจะทำการ left เราจะทำการ left ข้อมูลชุดนี้ ไปจำนวนกี่ตัวอักษรก็จำนวนที่เรา len -6 มานะครับ อย่างนี้นะครับ เราก็จะได้ชุดข้อมูลชุดนี้ออกมา เห็นไหมครับ เราตัดอย่างนี้ก่อน step แรกเราตัดอย่างนี้ออกมาก่อนนะครับ เราตัดออกมา นี่ผมได้ step แรกแล้วนะ step แรกจะได้อย่างนี้ออกมาทีนี้ผมทำละ ผมขออนุญาตนะครับ ผมจะทำจริงละ ทำจริงแล้ว มาดูนะครับ ทีนี้เวลาเราทำจริงมันจะทำยังไง อย่างแรกก็อย่างที่บอกนะครับ เราต้อง right ก่อนเท่ากับ RIGHT นะครับทำขยายออกไปทำทีละทำสิ่งที่จะทำก่อนก็มาทำก่อนนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ผมทำ right ก่อน right ชุดนี้นะครับจำนวนอักษรก็คือ 6 ตัวอักษรนะครับ 6 ตัวอักษรนะอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ จากนั้นผมต้องทำไงครับ ทีนี้ผมก็ left นะครับ left มาครอบ right ตัวนี้แหละนะครับ left มาครอบ right ตัวนี้ left ตัวนี้ไป 1 ตัวอักษรนะครับ 1 ตัวอักษรก็จะได้เครื่องหมายนี้มา ได้เครื่องหมายขีดกลางมา จากนั้นผมก็ if ต่อครับ if นะครับ if ชุดนี้นะครับ ชุดนี้แหละ ถ้าเท่ากับขีดกลางนะครับ ถ้าเท่ากับขีดกลางเนี่ย ผมก็จะ left left ข้อมูลชุดเดิมนะครับ ชุดนี้ ไปกี่ตัวอักษร ผมบอกว่า len ข้อมูลชุดนี้ลบเท่าไหร่ 1 2 3 4 5 6 ลบ 6 ใช่ไหมก็จะเป็น 17 ลบ 6 ลบ 6 len ก่อนนะครับ len ลบด้วย 6ผมก็จะได้ชุดข้อมูลชุดนี้ออกมานะครับไม่นะครับ ถ้าทีนี้มีคำถามว่าเอ๊ะถ้ามันไม่เป็นดังนั้นล่ะ ถ้าไม่เป็นแบบนั้นนะครับ ลบด้วย 6 แล้วเนี่ยมันจะได้ตัวนี้นะครับ แต่ถ้ามันไม่ใช่เครื่องหมายขีดกลางเนี่ยเราจะทำยังไงใช่ไหมตรรกะที่ 2 เราก็บอกว่าให้ยกชุดนี้มาทั้งดุ้นเลยอย่าเพิ่งไปทำอะไรมัน อย่าเพิ่งไปทำอะไรมัน ยกออกมาก่อน ยกมาทำดูมาดูก่อนนะครับตึ๊บทีนี้ผมก็เอาละผมขอลากทั้งหมดเลยนะ มาละมาดูกันทีนี้ข้อมูลเป็นไง เอาแล้วนี่มันจากไหนเนี่ยสูตรแล้วเป็นสูตรตัวที่ อ่ะทีนี้ผมตัดได้ละไอ้ตัวยาวๆเนี่ยชุดยาวๆนี่ผมตัดได้แล้วนะครับผมตัดได้แล้ว มันก็จะเหลือ 1 2 3 4 5 6 6 อันนี้ก็ 6 นี่ก็ 6 นะครับไป 6 ไว้ดูตัวอื่นไหมตัวไหนมีโดนตัดบ้าง ตัวนี้โดนตัดไปเรียบร้อยนะครับโค้ดนี้คือเป็นโค้ดสำเร็จรูปแล้วเป็นโค้ดจริงแล้วอันนี้เป็นโค้ดจริงแล้วนะครับ ชุดนี้เป็นโค้ดจริง BSGU 06 AO A1 เนี่ยดูนะ BSGU 06 A1 BSGU 06 อันนี้ 08 เห็นไหมครับ 08 C 1 G 1 08 G 0เนี่ย BSGU 06 A 0 เห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นโค้ดจริงแล้ว เห็นไหม อันนี้แหละเป็นโค้ดจริงมาแล้ว เพราะฉะนั้น ชุดนี้ที่เป็นโค้ดจริง เดี๋ยวทีนี้ผมจะลาก ผมจะเนี่ยไอ้ชุดเนี้ย ชุดนี้จะต้องไม่ถูกกระทำละ เพราะว่าเขาได้เป็นตัวเขาเป็นโค้ดจริงไปแล้ว มาดูนะครับ ชุดนี้ผมให้ทำไฮไลท์ไว้แล้วกัน เราจะได้ไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะครับ ชุดนี้เขาจะไม่ถูกกระทำแล้ว เขาเป็นตัวจริงไปแล้ว ไม่ใช่ตัวสำรอง <laughs> เขาเป็นตัวจริงแล้วตอนนี้ 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 ไปดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวที่เป็นสี ตัวนี้เขาก็เป็นตัวจริงเหมือนกัน ตัวนี้ก็เป็นตัวจริงแล้วครับ เขาจะไม่ถูกกระทำ สังเกตนะครับ เขาจะไม่ถูกกระทำ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำเขาสีเหลืองละ ผมขออนุญาตทำเขาสีเหลืองก่อนนะครับ เพราะเราจะได้รู้ว่าอันนี้เขาเป็นโค้ดจริงมาแล้วนะครับ ไอ้ตัวสีเหลืองเนี่ยนี่เป็นโค้ดจริงละ เขาเป็นโค้ดจริงแล้วเรียบร้อยเห็นไหม เขาได้เป็นโค้ดจริงแล้ว อันนี้ก็เป็นโค้ดจริงนะครับ เห็นไหมเป็นโค้ดจริงแล้วเรียบร้อย สิ่งที่ไม่เป็นโค้ดจริงเราจะตัดเขาละทีนี้เราจะตัดยังไงนี่ก็เป็นโค้ดจริงเนี่ย เขาเป็นโค้ดจริงแล้วเราจะต้อง ไม่ตัดเขานะครับดูว่าเขาจะโดนตัดไหมเวลาเราสูตรต่อไปที่เราจะทำนะครับ เป็นโค้ดเราได้โค้ดจริงมาแล้วเนี่ยพวกเนี้ยเห็นไหมครับเนี่ยกลุ่มเนี้ยโค้ดจริงไปหมดแล้วเนี่ยกลุ่มเนี้ย เอาพอเป็นตัวอย่างตัวนี้แล้วกันไม่ทำสีเหลืองเนาะ มาทีนี้เราจะตัดข้างในนี้นะครับ เราจะตัดข้างในตัดไอ้ชุดเนี้ย1 2 3 4 5 6 ทีเนี้ยมันจะเหลือดูนะครับ สังเกตกลุ่มเนี้ยจะเหลือ 6 1 2 3 4 5 6 แล้วก็เป็น 7 เพราะฉะนั้นเราจะทำการ RIGHT เอาออกตัว 7 LEFT มาจนเอาออกแค่ 7 ตัวอักษรชุดนี้นะครับ เอาออกแค่7ตัวแต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเรา ตัวเรา LEFT มาเนี่ยเราจะไม่รู้ลบออก ถ้าเรา LEFT มาแล้วลบออกเป็น LEN ลบออก 7 ตัวอักษรตัวนี้ก็จะโดนไปด้วย ตัวนี้ก็จะโดนไปด้วยใช่ไหมครับ มาดู step ต่อมาที่ผมจะทำนะครับ step ต่อมาที่เราจะทำกันว่าทำยังไง step ต่อมาทำแบบนี้นะครับ ผมก็จะทำการ เช็คก่อนนะครับ เช็คก่อน อย่างแรกก็คือ LEN ตัวนี้ต้องใช้แน่นอนนะครับ LEN ลบ LEN เท่ากับ LEN ตัวนี้นะครับ ลบเท่าไหร่7ลบ7นะครับลบ7 len ลบ7เงี้ยได้ใช้แน่นอนเนี่ย len ลบ7ต้องใช้เพราะว่า แต่เราต้องเช็คก่อนเช็คโดยที่ว่าถ้าไปเจอตัวที่มันเป็นโค้ดจริงแล้วเนี่ย เราจะต้องไม่เอาไปใช้เราจะต้องไม่ทำการ left เขา ดึงเข้ามาดุ้นๆเหมือนกันนะครับดึงเข้ามาดุ้นๆเหมือนกันอันนี้ประมาณนี้มาดูที่ step ต่อไปที่ผมทำนะ ผมจะทำการ เราวิธีง่ายๆนะครับเรามานับเลยเนี่ยโค้ดเนี้ยมีกี่ตัวอักษร1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10ตัวอักษรมีตัวเยอะกว่านี้ไหมมีน้อยกว่านี้อันนี้ นะ10 10มีมากกว่านี้เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ ประมาณ10ตัวอักษร โอเค10 10ตัวอักษร10ตัวอักษร10ตัวอักษร10 11 12 12 11ตัว10ตัวอักษรแล้วกันนะครับทีนี้ผมจะทำอย่างนี้นะครับผมจะ len ตัวนี้เลยเช็คเลยว่า len ตัวนี้ถ้ามากกว่า10ตัวอักษร ถ้ามากกว่า10ตัวอักษรผมจะใช้คำสั่ง left ตัวนี้ คำสั่ง left แล้วก็ตัดตัวอักษรโดยการลบ6ไป นะครับโอเคเอาแบบง่ายๆเลยเท่ากับ ผมจะเช็คก่อน if นะครับ if ถ้า len ชุดนี้นะครับ มากกว่า10ตัวอักษรมากกว่า10มากกว่า10ก็เป็น11เป็น11ถ้ามากกว่า10แล้วเป็น11คุณจะทำอะไรผมบอกว่า left นะครับ left อะไร left ชุดนี้แหละ แล้วตัดไปแล้วก็ไปกี่ตัวอักษรก็ len ชุดนี้ลบ7 len ชุดนี้นะครับลบ7ลบ7อย่างนี้นะครับ ลบ7นี้ นะครับ ถ้าไม่เช่นนั้นถ้าไม่เป็นอย่างนั้นก็เอาชุดนี้มาเลยนะครับเอามาดุ้นๆเลยไม่ต้องไปสนใจมัน อะไรอย่างนี้นะครับผมก็กด enter นะครับทีนี้มาดูครับ สูตรของเรา สูตรผมมาแล้ว ทีหน้าตัวนี้ไม่ใช้ละ ทีนี้มาดูนะครับโค้ดตรงละนะโค้ดตัวนี้ก็จะตรงกับตัวนี้นะครับ ก็จะตรงกันละเราได้โค้ดตรงแล้วไอตัวที่เป็นเราทำสีไว้เห็นไหมครับเราทำสีไว้เขาจะไม่ไปยุ่งเลยเขาจะไม่ไปยุ่งเขาก็จะยกทั้งดุ้นมาเลยอันนี้ถ้าเขาเจอเขาก็จะยุ่งเขาก็จะตัดออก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 เห็นไหมครับไอตัวนี้ก็เหมือนกันเขาจะยกมาทั้งดุ้นนะครับ ไอตัวสีเขียวเล็กๆตัวนั้นเป็นป่ะไหนดูนี่ผมขอดูก่อนนะครับไอสีเขียว ไอชุดเขียวชุดนั้นอยู่ไหนเนาะเกินหาเจอยัง เอาไปไหนละ นะครับมันจะมีตัวสีเขียวตัวเล็กๆตัวนึง ดูก่อน ไม่รู้ทำถูกเปล่านะ เดี๋ยวผมจะต้อง Vlookup นี่ชุดสีเขียวมี ค้นหาก็ได้ถ้างั้น เดี๋ยวค้นหาก็ได้ครับ ชุดนี้ตัวนี้ Ctrl C ถ้าตัวนี้ไม่มีปัญหา ตัวนี้ไม่มีปัญหาด้วยก็คิดว่าไม่น่าจะ นั้น ตัวนี้โอเค ตัวนี้ไม่ถูกทำ โอเค ถูกต้อง จากนั้นสิ่งที่เราทำนะครับ เราก็ทำการผมลอง Vlookup เลยนะครับ ทีนี้ Vlookup เท่ากับ Vlookup ตัวนี้ต้องอยู่คอลัมน์แรกนะครับ ต้องอยู่แถวแรก เฮ้ยก็เอาชุด Vlookup ตัวนี้ตัวเดียวก็ได้นี่หว่า นะครับ เท่ากับนะครับ Vlookup นะครับ Vlookup อ้าวเวียน เป็นตัวนี้นะครับข้อความที่จะค้นหาช่วงก็คือช่วงนี้นะครับ ถึงนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเจอให้เอาตัวที่2มานะครับ จากนั้นก็ ให้เป็น false ให้ข้อความที่ ถูกต้อง โดยนั่นเลยนะครับ จากนั้นผมกด enter ดูนะครับ ชุดข้อมูลผมต้องฟิกชุดข้อมูลก่อนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ใส่ดอลลาร์ก่อน เพราะว่า ผมจะลากนะครับ ผมไม่ได้ทำ ARRAYFORMULA ถ้าท่านใดจะทำ array ถ้าข้อมูลถ้าทำจริงๆใช้ ARRAYFORMULA นะครับ ถ้าข้อมูลใช้งานจริงๆ ให้ใช้ ARRAYFORMULA นะครับ จากนั้นผมก็ ดับเบิลคลิกนะครับ ตามนี้นะครับ ผมก็จะได้ชุดข้อมูลมานะครับ มาดูว่ามีตัวไหนผิดไหม มีตัวไหนไม่มีไหม ข้อมูลก็จะมาครบทุกตัวนะครับ ดูตัวนี้เนี่ย BSIT 06 34.5 นะครับ ไปดู 34.5 ราคา 34.5 เนี่ย BSIT 0600 เห็นไหมครับ เราก็จะได้ข้อมูลโดยการ clean นะครับ clean ข้อมูล ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับ เราต้องเข้าใจสูตรแต่ละสูตรว่าเขามี syntax มีอะไรของเขาเป็นแบบไหนนะครับ เวลาเราไปทำพวกอย่างเงี้ย เราเจอข้อมูลอย่างเงี้ย เราจะรู้สึกว่ามันไม่ได้ยากนะ แต่ว่ามันอาจจะ ซับซ้อนหน่อยนะครับ อาจจะต้องมองข้อมูลให้ออกนะครับ จากนั้นเนี่ยผมก็ ถ้าเอาจริงๆผมก็คัดลอก นะครับ สองอันนี้ผมก็ Delete นะครับ ถ้า delete ก็ เอามาวางค่าเท่านั้นเราก็จะได้ชุดแล้วนะครับ อันนี้คือหลักการตัวนี้ก็จะได้ราคาต่อหน่วยมาละทีเนี้ย นะครับ ถ้าเรามองข้อมูลออกนะครับ เราก็จะรู้ว่าข้อมูลมันมีกี่ชุดกี่ชุดกี่ชุดทำทีละ step นะครับ จากนั้นเนี่ยเราค่อย เอามานะครับ เราค่อยเอามาทำรวมกัน จริง ๆ ชุดนี้ผมเอามารวมตัวนี้ก็ได้นะครับ ผมไม่ได้ เวลาจะทำจริงๆ ผมก็เอามารวมกันได้นะครับ ถ้าจะทำเวลาจะทำเราก็มารวมกันเป็นแถวเดียวก็ได้นะครับ หรือถ้าไม่เป็นแถวเดียวเราได้ข้อมูลชุดนี้ออกมาเสร็จที่เหลือเราก็ลบออกแล้วค่อยเอามาวางก็ได้ เอาข้อมูลดิบๆมาวางเลย วางแบบวางค่าเท่านั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ